เฮ้ยเน่งทำอะไรอะมานี่
ร้านใหม่เหรอพี่
ใช่เด้เปิดมาสองสามวันแล้วทำไมอะ
แล้วมันมีไว้ทำอะไรอ่ะพี่ร้านเนี้ย
นี่ตึกขายอยากรู้ไหมข้างในเป็นไงมา จะบอกว่าตึกเนี้ยเป็นตึกใหม่ที่ไว้สำหรับขายเทรดและรับซื้อครบทุกอย่างที่ตึกนี้มีอะไรบ้างมา นี่เลย iMac มือหนึ่งและมือสองนี่ MacBook มือหนึ่งและมือสองนี่เลย iPhone มีเป็นตับมือหนึ่งและมือสอง iPad มีครบ Accessory ด้วย Accessory Pricen มีครบทุกอย่าง ยู เอส บี ที่ชาร์จ Power Bank หูฟังสำหรับใครที่มาสาขารามนะ จะบอกให้ว่ามีร้านอะไรบ้าง ร้านแรกเลย นี่เลย Geeky Bike ขายบิ๊กไบค์รับซื้อเทรด ส่งต่างจังหวัดกดดูแลเอง ร้านที่สองนี่กลัวมาไม่ถูก ร้านผ่อน ผ่อนผ่านบัตรประชาชนไปเดียวของ HoukandBank Plus ร้านที่สามตึกใหม่ ตึกขายนั่นเอง นี่มีครบทุกอย่าง รับซื้อก็ตึกนี้ เทรดสินค้าก็ตึกนี้นะครับ สุดท้ายเลยเหมือนเดิมเลยครับ เป็นร้านซ่อมนั่นเอง ที่ทุกคนมากันเยอะๆ เรากระจายออกมาเพื่อให้ทุกคนน่ะได้มีที่นั่งสบายๆนะครับผมนี่เลย ตึกซ่อม นี่ เดี๋ยวพามาดู แล้วงานซ่อมของเรายังดูแลเต็มระบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม ใครมีอาการเสีย เครื่องเสีย walk in ก็ได้ ส่งเข้ามาก็ได้ เป็นไง ทุกตึกใช้บริการได้เต็มระบบ ชอบไหมชอบกดใจกดติดตามไป